ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับหนึ่งใน Mechanical Keyboard แบบ Low Profile ที่ผมอยากจะใช้มากที่สุด วันนี้มาพร้อมกับ Keycap ภาษาไทยแล้วนะครับทุกคนไปพบกับการรีวิว NuPhy Air 75 ตัวนี้กันเลยครับ ต้องขออนุญาตเล่าเท้าความไปก่อนนะครับ คือเมื่อประมาณเกือบปีที่แล้วเนี่ย ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบ gadget อุปกรณ์ ไอ ที พวกนี้นะฮะ คือผมมักจะเห็นโฆษณาใน Instagram เนี่ยเป็นโฆษณาพวกนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ไปเจอโฆษณาของ NuPhy เขานะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รู้จักแบรนด์ NuPhy นะฮะ แต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ ผมก็ชอบดีไซน์เขามากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นความมินิมอลนะฮะ แล้วก็แอบแฝงด้วยความ colorful จากตัว Keycap ที่เป็นไฮไลท์ของเขา สาม สีนั่นเองครับ ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ย NuPhy เขายังไม่ได้เข้าไทยนะครับทำให้การสั่งซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกมากนักนะครับ แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับ NuPhy เขาก็ได้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับในเวลานี้ณตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปนะครับเขาก็มาพร้อมกับ Keycap ภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังรอ Keycap ภาษาไทยอยู่นะครับก็ต้องดีใจไม่น้อยแน่ๆครับ ก็ต้องขอบคุณทาง NuPhy Thailand นะครับที่ได้ส่งเจ้า NuPhy Air 75 ตัวนี้มาให้ผมลองนะครับ ส่วนนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับ และบอกเลยนะครับว่าผมได้ไปใช้งานมา หนึ่ง สัปดาห์เต็มนะฮะ วันนี้ผมเลยจะมาป้ายยาให้เพื่อนๆต่อนั่นเองนะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากพาเพื่อนๆไปดูของในกล่องของเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างแถมอะไรมาให้เยอะพอสมควรเลย โดยกล่องของเขาก็จะมีดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรูปของมาสคอตของทาง NuPhy เขานะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้เลย ภายในกล่องนะฮะ เปิดมาปุ๊บอย่างแรกที่เราจะเจอเนี่ยนั่นก็คือคู่มือนั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Keyboard ที่หุ้มมาอย่างดีนะฮะ ด้านขวาของ Keyboard เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ไว้ใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วก็ของที่เขาแถมมานะครับ อุปกรณ์เสริมของเขาเนี่ยก็จะมีตัวดึง Keycaps แล้วก็เป็นตัวดึงสวิตช์นะครับ ก็คือจะเป็นแบบ two in one เลยนะครับ ดึงได้ทั้งคู่เลย Keycap สำรองสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Layout แบบ Windows ครับ สาย ยู เอส บี Type A to Type C สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สายเอาไว้ชาร์จนั่นเอง ตัวฐานรองเพื่อเพิ่มระดับความสูงของ Keyboard นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ตัว Keyboard เนี่ยมันยกสูงขึ้น ถัดมาก็จะเป็นตัวยางกันลื่นสำรองของตัว Keyboard ของเรานั่นเองครับ แล้วเขาก็ยังแถมสวิตช์สำรองมาให้อีก สาม อันนะครับ ก็จะเป็นทั้ง Brown Red และก็ Blue เลย เพื่อนๆก็จะได้ลองสัมผัสสวิตช์แบบอื่นๆของเขาด้วยนั่นเองครับ ส่วนตัว Air 75 ที่ผมได้มานั้นก็จะเป็น Blue Switch นะครับ เสียงเนี่ยจะดังสุดในบรรดาของสวิตช์ทุกแบบเลยครับ ต่อมาเรามาทำความรู้จักเจ้า NuPhy Air 75 ตัวนี้แบบละเอียดกันหน่อยนะครับ โดย Keyboard ตัวนี้ก็จะเป็น Mechanical Keyboard แบบ Low Profile ครับ เป็น Layout แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือมีจำนวน แปดสิบสี่ คีย์นั่นเองครับ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันและก็มัลติมีเดียมาให้ครบเลยครับ ด้วยความเป็น Keyboard แบบ Low Profile นะครับ ทั้งตัว Switch แล้วก็ Keycap ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Low Profile ด้วยครับ ซึ่งความพิเศษของ NuPhy Air 75 ตัวนี้ก็คือเขาเคลมมาว่า Keycap ของเขานะครับเป็น keycap ที่บางที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบพกพาออกไปข้างนอกเนี่ยก็น่าจะถูกใจตัวนี้ไม่น้อยครับ ในส่วนของ Coast พี บี ที Keycaps ของเขาครับ ด้วยความเป็น พี บี ที เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นมาอีกนิดนึง อีกทั้งยังให้อายุการใช้งานที่ยาวขึ้นด้วยครับ พวกสีอะไรเงี้ยจะ fade ยากกว่าครับ โดย Keycaps เริ่มต้นที่เขาให้มาก็จะเป็นโทนสีขาวบวกกับเทาแบบนี้ครับ บวกกับมีสีลูกเล่นนิดหน่อย สาม สีนะครับ พร้อมทั้งเขายังสกรีนภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยก็จะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เรียกร้องให้เพิ่มคีย์ภาษาไทยให้หน่อยครับ แต่ว่าตอนนี้นะทาง NuPhy Thailand เขาก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ Keycaps ที่ไปทางโทนที่ดูเคร่งขรึมดูเท่กว่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อ Keycaps เป็นอีกโทนหนึ่งซึ่งทาง NuPhy เขาจะเรียกสีนี้ว่าสี Twilight นะฮะ ตัวนั้นก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะจำหน่ายในเว็บของ NuPhy Thailand นะฮะ ที่สำคัญนะครับ NuPhy Air 75 ตัวนี้นะครับเป็น Keyboard แบบ Hot Swap นะครับ นั่นก็คือเราสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้เองนะฮะ ซึ่งเดิมๆของทาง NuPhy เนี่ยเขาก็เลือกใช้สวิตช์จาก Gateron นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Mechanical Keyboard เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เราก็สามารถเลือกสวิตช์ได้ สาม แบบนะครับ นั่นก็คือ Red Brown และก็ Blue นั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบตัวเครื่องของเจ้า NuPhy Air 75 แบบละเอียดกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเฟรมรอบๆเครื่องนะครับก็จะเป็นวัสดุโลหะที่ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวครับ ในส่วนด้านบนของ Keyboard ครับก็จะมีปุ่มตั้งค่าอยู่ สอง ปุ่มนะฮะ ปุ่มซ้ายสุดก็จะเป็นปุ่มในการเลือกระบบปฏิบัติการว่าเราจะเอา Layout เป็น Windows หรือ Mac โอ เอส นะฮะ ปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มให้เลือกโหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปิดไปเลยนะฮะ แล้วก็โหมดการใช้สาย แล้วก็โหมดไร้สายนะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี-C ที่เพื่อนๆจะเอาไว้ชาร์จ หรือเอาไว้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้ครับ ในส่วนด้านใต้ของเครื่องนะครับก็จะมีสกรีนแบรนด์ NuPhy แบบเท่ๆแวววาวแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของฐานกันลื่นตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสำรองมาให้ในกล่องด้วย ถ้าวันหนึ่งเราใช้ไปนานๆจนมันหลุดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาสำรองเนี่ยติดเข้าไปใหม่ได้นะครับ อีกทั้งถ้าใครรู้สึกว่าการใช้งานแบบเริ่มต้นเนี่ยความสูง Keyboard อาจจะต่ำไปนิดนึง เพื่อนๆก็สามารถนำฐานรองสีส้มแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะเป็นวัสดุที่เป็นแม่เหล็กนะครับมาติดในการเพิ่มความสูงของ Keyboard ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะเอาออกไปใช้งานข้างนอกเนี่ยก็ต้องพกเจ้าตัว สอง อันนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบสูงๆอะเนาะก็อาจจะต้องระวังทำหายกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสำรองให้นะ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือไฟแสดงสถานะของตัวเครื่องนั่นเองครับ ซึ่งทาง NuPhy เนี่ยเขาจะเรียกตรงนี้ว่า Side Light นะครับ โดยทางซ้ายก็จะเป็นไฟแสดงสถานะปุ่ม Caps Lock นะครับ และก็โหมดการเชื่อมต่อนั่นเองปรากฏ Caps Lock นะฮะ ไฟทางซ้ายก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะ อมชมพูนิดๆ หรือเวลาเรากำลังเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟกระพริบแทนครับ ส่วนไฟในทางขวานะครับก็จะเป็นไฟไว้แสดงระดับแบตเตอรี่ และโหมดระบบปฏิบัติการนั่นเองครับ โดยถ้าเราอยากดูระดับแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มฟังก์ชันบวกกับ backslash หรือว่าคอคนนั่นเองครับ เพื่อให้มันแสดงสถานะของแบตเตอรี่ ซึ่งถ้าเราอยากดูแบตเนี่ยเราก็ต้องกดแบบนี้ทุกครั้งนะครับ พอเราเลิกกดเนี่ยมันก็จะหายไป ส่วนไฟแสดงระบบปฏิบัติการที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆปรับเป็นโหมด Mac เนี่ยไฟมันก็จะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆปรับเป็นโหมด Windows เนี่ยไฟก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าแทน ไฟมันจะขึ้นอยู่แป๊บหนึ่งครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะกลับไปวิ่งเหมือนเดิมนั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูไฟ อาร์ จี บี ของเขากันบ้างนะครับ ตัว อาร์ จี บี Backlight นั่นเอง เพื่อนๆที่ชอบใช้ไฟบนตัว Keyboard เนี่ยก็น่าจะกำลังรอ part นี้กันอยู่เลยใช่ไหมครับสำหรับ NuPhy Air 75 นะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนไฟได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบนะครับ โดยวิธีเปลี่ยนไฟก็จะมีความคล้ายกับ Mechanical Keyboard หลายรุ่นในท้องตลาดนะครับ ก็คือจะเข้าใจได้ไม่ยากเลย นั่นก็คือเราต้องกดปุ่มฟังก์ชันบวกกับลูกศรต่างๆครับ ซึ่งลูกศรซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ pattern ของไฟครับ ลูกศรขวาก็จะเป็นการเปลี่ยนสีไฟ ลูกศรบนล่างก็จะเป็นการปรับระดับความสว่างของไฟนั่นเองครับ แต่แอบน่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตัวไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยจะไม่สามารถลอดผ่านตัว Keycaps ออกมาได้นะครับ เพราะว่าตัว Keycaps ของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบทึบเลยนะครับ แสงเนี่ยจะลอดได้แค่ช่องว่างระหว่าง Keycaps เท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบมีแสงลอดผ่าน Keycaps นะครับ ก็อาจจะมอง Keycaps รุ่นอื่นมาใช้แทน หรือไม่ก็ทาง NuPhy นะครับเขาได้ออก Keycaps รุ่นใหม่มาแล้วนะครับ เป็น Keycaps ที่มีไฟลอดนะครับ เป็นสีดำเลยของเขานะครับ ซึ่ง Keycaps แบบนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าไทยนะครับ เพื่อนก็ต้องรออัปเดตของทาง NuPhy Thailand เขานะครับว่าเขาจะเข้ามาวันไหน เพื่อนๆก็ติดตามรอกันได้เลยครับ แต่ในส่วนของความสวยงามของไฟนะครับ ตรงนี้ผมไม่มีอะไรจะตินะครับ ก็คือสวยงามมากๆนะครับ ยิ่งเปิดในที่แสงน้อยเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามน่าใช้มากๆครับ ต่อมาผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของการเชื่อมต่อของเจ้า NuPhy Air 75 กันบ้างนะครับ ว่ามันต้องเชื่อมต่ออะไรยังไงได้กี่อุปกรณ์นะครับสำหรับเจ้า NuPhy Air 75 ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้พร้อมกันสูงสุดถึง สี่ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Bluetooth เนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อได้ สาม อุปกรณ์นะครับสำหรับใครที่ใช้ พี ซี เนี่ยเขาก็จะมี ยู เอส บี dongle มาให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะสะดวกกว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีตัวรับบลูทูธนั่นเองครับ ซึ่งวิธีสลับอุปกรณ์ไปมาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดฟังก์ชันบวกตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อเลือกอุปกรณ์ได้เลยครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อแบบสุดท้ายนะครับก็เป็นการเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี นั่นเองครับ ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นการชาร์จไปในตัวอีกด้วย แค่เสียบก็ใช้ได้เลยนั่นเองครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกด้วยนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้งานแบบไร้สายจะเป็นบลูทูธหรืออะไรก็ตามเนี่ยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่สูงสุดได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้งานแบบเปิดไฟเต็ม max อีกเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้แบบบลูทูธเป็นหลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่โหมด sleep ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆจะกลับมาใช้อีกครั้งพอเพื่อนๆกดเนี่ยก็อาจจะรอสักประมาณ สาม วินะครับเขาก็จะติดขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองครับ ใน part สุดท้ายนะครับเรามาในส่วนของประสบการณ์ใช้งานของผมกันบ้างนะครับว่าหลังจากที่ผมไปใช้งานมาเต็มๆหนึ่งสัปดาห์เนี่ยทั้งเอาออกไปใช้ร้านกาแฟ ใช้อยู่ห้องใช้กับอุปกรณ์ต่างๆของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง feeling การพิมพ์นั่นเองนะครับด้วยความที่เป็น low profile นะครับก็จะมี key travel ที่ค่อนข้างต่ำนะครับทำให้ เวลาเราพิมพ์ไปมาเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกนะครับ เพื่อนๆจะ move นิ้วไปมาเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายนะฮะ คือด้วยความที่ปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบออกไปทำงานข้างนอก และมักจะพก Keyboard ที่มีแป้นต่ำๆเป็นปุ่มยางเอาไปใช้งานอยู่แล้วนะครับ และถึงแม้บางคนอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ยผมก็ใช้ Mechanical Keyboard แบบ normal profile อยู่ด้วย มันจะชินได้ไงใช่ไหมครับ คือจริงๆในส่วนของ normal profile ที่ผมมีอยู่นะครับผมจะไม่ค่อยใช้ในงานพิมพ์เท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ในงานตัดต่อเสียงงาน mix เพลงต่างๆของผมมากกว่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมพิมพ์งานพิมพ์สคริปต์ต่างๆเนี่ยผมก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็พกตัวแป้นต่ำๆไปแทนนะครับ เป็นแบบพกพานะครับทำให้การย้ายมาใช้เจ้า NuPhy Air 75 ของผมนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนักนะฮะแต่มีหนึ่งข้อสังเกตนะครับ ด้วยความที่เป็น Keyboard แบบ low profile เนาะแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบพักนิ้วไว้บน Keyboard อะไรแบบเนี้ยหลายๆครั้งเนี่ยผมจะเผลอกดลั่นบ่อยมากครับ เพราะว่าด้วยความที่ Keyboard ของเขาเนี่ยมีความ sensitive สูงมากๆนะครับ นิดเดียวเราก็กดลงไปได้แล้วนะครับทำให้ส่วนนี้เนี่ยผมอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับน้องเขานิดนึงนะครับ ในส่วนต่อมาที่ผมอยากจะแชร์นะครับก็จะเป็นส่วนของเสียงในการพิมพ์นั่นเองนะครับ คือ Keyboard ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ให้เสียงในการพิมพ์เหมือนกับ Blue Switch แบบ normal profile นะครับ คือด้วยความที่เขาเป็น low profile เนาะมันก็จะให้เสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเสียงของน้องเขานะครับจะมีความเล็กแล้วก็กระชับกว่านะครับ แต่ที่แถมมาเลยนะครับนั่นก็คือน้องก็จะมีปลายเสียงแหลมที่มันแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊กอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ก็คือเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะครับ คือผมได้ลองเอาไปใช้ข้างนอกมาจริงๆนะครับในร้านกาแฟเลยก็ค้นพบว่าถ้าเราพิมพ์แบบกะเอามันแบบเต็มที่เลยนะครับ มันก็รบกวนชาวบ้านอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งใจพิมพ์แบบเบาๆนะ เสียงที่มันแน่นๆเนี่ยมันอาจจะหายไปนะครับ แต่ว่าเสียงที่มันยังเหลืออยู่ตลอดเวลาเนี่ยต่อให้เพื่อนๆจะพยายามพิมพ์เบาๆเนี่ยมันก็คือเสียงจิ๊กๆของเขานั่นเองนะครับ เป็นแบบเสียงแบบ pitch สูงๆหน่อยนะฮะ ซึ่งถ้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปทำงานในร้านกาแฟนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องนั่งในที่ที่มันมี space ห่างกับคนอื่นหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะไปรบกวนคนอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยบางทีแต่ละคนก็อาจจะมีการตอบสนองต่อเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใจเขาใจเราอะนะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นประสบการณ์ในการที่ผมเอาไปใช้กับอุปกรณ์ต่างๆของผมนะครับ เป็นความเข้ากันได้ของ โอ เอส ต่างๆนะครับ คือผมเอาไปลองมาใช้กับ Mac โอ เอส แล้วก็ iPad โอ เอส โดยเฉพาะนั่นเองครับ ซึ่งจากการที่ไปใช้งานมานะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อการพิมพ์ต่างๆ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีคีย์ลั่น ไม่มีบลูทูธลั่นนะครับ ทุกอย่างลื่นไหลมาก แล้วก็ตอบสนองได้อย่างแม่นยำมากๆครับ แต่มีส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเจอตอนผมใช้ใน iPad นะครับ คือปกติเนี่ยเวลาใน Mac โอ เอส เวลาเราจะเปลี่ยนภาษานะ ผมเป็นคนใช้ Caps Lock นะครับ ซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ กดปุ๊บติดปั๊บใช้ได้เลยนะครับ แต่พอเป็นใน iPad เนี่ย บางครั้งมันกดแล้วมันไม่เปลี่ยนทันทีนะครับ มันไป ติดเป็น Caps Lock ภาษาอังกฤษแทนนะครับ หรือบางทีเนี่ยผมต้องกดค้างนิดนึงแบบปกติเรากดตึกได้เลยใช่ไหมผมต้องกดค้างแบบตืดอ่ามันถึงจะเปลี่ยนให้นะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าผมใช้กับ macOS มันไม่มีปัญหานะครับ ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอนะฮะ ก็อาจจะต้องกดค้างนิดนึงนะครับเพื่อเปลี่ยนภาษาของเขา หรือเพื่อนๆคนไหนมีวิธีตั้งค่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เผื่อผมอาจจะตกหล่นตรงไหนนะครับ ผมอาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาแชร์กันได้เลยนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการพกพากันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของการพกพานะครับ เจ้า NuPhy Air 75 ตัวนี้เนี่ยเขาก็เน้นเรื่องการพกพาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนของความบางของเขานะ ผมสามารถใส่น้องเขาเนี่ยในกระเป๋าพกพาของผมที่ผมไว้ใช้ใส่ iPad ได้แบบสบายๆเลยครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ใช้กระเป๋าใหญ่กว่าผมอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรือกระเป๋าสะพายข้างอะไรก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้สบายครับ แถมน้ำหนักของเขาก็ไม่เยอะด้วยครับ แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะเพิ่มความสบายใจในการพกพานะครับ ตัว NuPhy Air 75 ตัวนี้ของเขานะครับ ก็จะมีตัวเคสที่ NuPhy เขาจัดจำหน่ายแยกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว NuFolio วี สอง นั่นเองครับ ซึ่งเคสตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถแปลงร่างเป็นที่วางสไตล์ Folio ได้ด้วย เพื่อตั้งแท็บเล็ตของเราหรือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองครับ ซึ่งทาง NuPhy เนี่ยเขาจัดจำหน่ายแยกอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆสายพกพาที่ต้องการจะ save ตัว Keyboard ของเรานั่นเองครับ ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือดีไซน์ของตัวน้องเขานะครับแล้วก็การเอามาจัดโต๊ะนั่นเองครับเพราะผมได้เอามาใช้บนโต๊ะคอมของตัวเองนะครับผมค้นพบว่าตัว NuPhy Air 75 ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเพิ่มสีสันให้โต๊ะผมได้มากเลยทีเดียวครับคือผมเนี่ยเป็นคนชอบจัดโต๊ะไปทางแบบโทนไม้โทน homey นะฮะก็จะมีความแบบโทนเหลืองๆหน่อยนะครับพอได้ตัวนี้มาวางบนโต๊ะนะครับสิ่งแรกเลยผมรู้สึกว่าโต๊ะผมมันมีสีสันขึ้นมานะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น NuPhy เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาจะมีเอกลักษณ์มากๆนะครับถ้าเราเห็นโฆษณาหรือว่าเห็น Keyboard ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีนะครับว่าเป็น NuPhy นะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถไปอยู่บนโต๊ะได้ทุกแบบเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะตัดโต๊ะแบบเทาดำเป็นขาวล้วน เพื่อนๆจะสามารถเอาเจ้า NuPhy Air 75 ตัวนี้เนี่ยไปจัดได้ทุกแบบเลยครับพอเพื่อนๆเอาไปตั้งปุ๊บเนี่ยมันจะดูแบบมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆผมหลายๆคนพอเห็นปุ๊บก็อยากได้กันอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องดีไซน์ของทาง NuPhy เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะชื่นชมมากๆครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า NuPhy Air 75 ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูรีวิวตัวนี้จบนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จัก NuPhy กันมากขึ้นนะครับซึ่งหลังจากที่ได้ดูคลิปของผมนะครับเพื่อนๆคนไหนเกิดกิเลสขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Website NuPhy Thailand ของเขานะครับหรือว่าจะเป็นทางช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee LINE Shopping นะฮะหรือเพื่อนๆจะสั่งผ่าน partner ของทาง NuPhy Thailand ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Sillicons Studio สี่สองห้า Degree หรือจะเป็น เอ เอส เค Shop แล้วก็ Peslato เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้เช่นกันครับซึ่งทุกร้านทุกช่องทางนะครับผมก็จะแนบลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปนั่นเองนะครับทุกร้านจะมีลิงก์หมดเลยนะครับเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถกดสั่งซื้อแบบนั้นได้เลยครับที่สำคัญนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีโปร สิบ สองจุดสิบสอง ในเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังเล็ง NuPhy ไว้พอดีเนี่ย เวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ เพื่อนๆ รอได้เลยนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาจนจบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง NuPhy Thailand ด้วยนะครับที่ได้ส่งตัว NuPhy Air เจ็ดสิบห้า ตัวนี้มาให้ผมลองและมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ผมได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมได้เลยนะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีคลิปสนุกๆ แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คิดว่าถึงเวลาแล้วแหละครับที่ผมจะต้องกล่าวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมปลาหมึกจาก squidio ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ